คนไทยเราเนี่ย
อืม
จับจ่ายใช้สอยออนไลน์ต่อสัปดาห์สูงสุดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
จริงหรือเปล่าครับ
อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อฮะ
ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งซึ่งตีไปตีมาก็ประมาณ หกสิบ ต้นๆของเอ่อประชากรทั้งหมดในประเทศ
อ๋อฮะ ในประเทศ สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ รู้ไหมครับว่า E-Commerce ประเทศไทยตอนนี้ โอ้โห สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจประเทศไทย แถมช็อปไปช็อปมาประเทศไทยใช่เล่นนะฮะ เป็นคู่แข่งประมาณกับเวียดนามด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้คุยกันนะครับว่าแนวโน้มของ E-Commerce ในไทยนั้นโตเร็วโตไวและจะโตยังไงกันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณวาริสฐา เกียรติภิญโญชัยครับ ท่านเป็นประธานเจ้าที่บริหารของ Lazada ประเทศไทยใน BTimes กันนะครับ สวัสดีครับคุณวาริสฐาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณปอมนะฮะ
ค่ะ ปอมค่ะ
อยู่ในวงการของ E-Commerce มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณปอมครับ
จริงๆเอ่อเข้ามาร่วมงานกับ Lazada ปี สองพันสิบหก นะคะก็ปีนี้ก็กำลังจะครบ
อ่าฮะ
เก้า ปีพอดีค่ะ
เก้าปีพอดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเส้นทางที่เข้ามาทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนครับ
ก็วันแรกที่เริ่มปี สองพันสิบหก จริงๆ เข้ามาฝั่ง Marketing นะคะ Performance Marketing
อ่า อ่า
ณ วันนั้นจริงๆ เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่
ครับ
Facebook เองก็เพิ่งเริ่ม
อืม
ทำ Ad Business ไม่นาน วันนั้นปองเข้าไปก็ดูเรื่อง
อ๋อ
budgeting performance management
อ่าฮะ
การเอาเงินไปลงทุนในการยิง
อืม
ad ให้คนรู้จักแพลตฟอร์ม
อ่า
Lazada รู้จัก e-commerce มากขึ้น เพราะณวันนั้นต้องเรียกว่า
อ๋อยังเงียบอยู่นะ
เล็กมากเป็นสตาร์ทอัพใหม่นะคะค่ะ
<laughs> ใช่ฮะ
แล้วก็ค่อยๆทำมา
อืม
สามสี่ ปีย้ายมาอยู่แผนก
ครับ
commercial นะคะก็จะดูแลเเรื่องของหมวดหมู่สินค้าดูแลร้านค้าผู้ขายผู้ประกอบการ
ครับ อ่าฮะ
เอส เอ็ม อี ที่พยายามจะขายออนไลน์ สนับสนุนผู้ขายยังไงให้
ครับ
ให้ยอดเติบโตขึ้นในฝั่งออนไลน์ค่ะ
อ่าฮะ โอ้แสดงว่าเส้นทางของคุณปอมเนี่ยดูแลระดับภูมิภาคมาก่อนเลย ตอนนั้นก็ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ถูกไหมฮะ
เอ่อตอนแรกเลยคือเข้ามาดู หก ประเทศนะคะดูฝั่ง
ครับ
Marketing ก็อินโด
อ่าฮะ
มาเลฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย แล้วก็เวียดนามนะคะ base อยู่ที่สิงคโปร์ช่วงหลังเนี่ย
ครับ อ่า
เริ่มรู้สึกว่า เอ้ยเราเป็นคนไทยเราก็อยากกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะแล้วจริงๆตลาดไทยสำหรับ
นั่นสิครับ
Lazada ก็ใหญ่ แล้วก็อยากย้ายมาดู
อ่าฮะ
Commercial
อ่าฮะ
ก็โชคดีย้ายตอนโควิดพอดีค่ะได้กลับบ้านปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบ ค่ะ
ครับ
ก็มาดู Commercial ที่ประเทศไทยค่ะ
ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นผู้หญิงที่มาในยุคของอีคอมเมิร์ซอย่างสมบูรณ์แบบกันเลยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้เนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะฮะในประเทศไทย หรือแม้แต่ภาพรวมที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งแปดแสนล้านในแง่ภาพรวมนะฮะได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทย นี่คือศักยภาพประเทศไทยใช่ไหมครับ มันเป็นยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมูลค่า
ฮะ
อีคอมเมิร์ซโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ล้าน ยู เอสดอลลาร์นะคะอันนี้
อืม ครับ
according to Google Bain Temasek Report ที่เขาทำ
ครับ
แล้วก็การเติบโตเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ต้องเรียกว่าเป็นเป็น industry ไม่กี่
อืม
industry ในประเทศที่ยังโตเร็วมากๆนะคะแล้วถ้าเทียบความสามารถของประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ
อ่าฮะ
growth rate เนี่ยแรงเป็น top top ทู ของภูมิภาคนี้นะคะ
โอ้เหรอฮะอืม
ใช่โตกว่าค่าเฉลี่ยของ ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้แสดงว่าศักยภาพประเทศไทยไม่เบาๆนะแล้วก็ไม่น้อยด้วยนะฮะ
ใช่ในใน sector นี้แน่นอน แล้วก็จริงๆในบ้านเราเองเนี่ยเอ่อศูนย์เอ่อวิเคราะห์ของไทยพาณิชย์นะคะเขาชื่อ
อืม ครับ อืม
เอส ซี บี ไอซีก็คาดการณ์ว่าปีนี้
อี ไอซีนะฮะ อ่า
เอ่อ e-commerce เนี่ยน่าจะ take ประมาณ หนึ่ง ใน สี่ ของมูลค่าค้าปลีกทั้งหมดของไทย
โอ้โหครับจะขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่แล้วอืม
ค่ะใช่เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าโอกาสแล้วก็ศักยภาพในการเติบโตของ
อ่าฮะ อ่า
e-com ในไทยเนี่ย
ครับ
ยังอีกไกลแล้วก็คิดว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจดิจิทัลไทยนะคะ
อืม ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแสดงว่าคนไทยนี่ช้อปปิ้งเก่งหรือเปล่าฮะหรือว่ามันมีอะไรที่เอื้อให้คนไทยช้อปปิ้งกันขนาดนั้น
พอพูดถึงผู้บริโภคเนี่ยจริงๆอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือคิดว่าคนไทยค่อนข้างจะชอบเล่นโซเชียลมีเดียออนไลน์ตั้งแต่สมัยไหนและที่เรามี Facebook มา
นั่นสิครับ อ่า ใช่ อ่าฮะ
เอ่อ online penetration usage ของ
อืม
Facebook เนี่ย
อืมอืม
คนไทยเนี่ยติด top สามโลกตลอด
จริง โอ
แล้วก็ล่าสุดฝั่ง
้
e-com ต้องบอกว่า
อ่าฮะ
เอ่อคนไทยเราเนี่ย
อืม
เอ่อจับจ่ายใช้สอยออนไลน์ต่อสัปดาห์สูงสุดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
อืม จริงหรือเปล่าฮะ
อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตซึ่งซึ่งตีไปตีมาก็ประมาณ หกสิบ ต้นๆของเอ่อประชากรทั้งหมดในประเทศ
อ่าฮะ ในประเทศนี่เราขึ้นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็นี่ครับถึงสงสัยว่านอกจากว่าคนไทยจะชอบโซเชียลมีเดียแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยนะฮะเอ๊ะมันเป็นเพราะกำลังซื้อหรือความรู้สึกหรือว่าเสน่ห์อะไรของอีคอมเมิร์ซที่ทำให้คนไทยเนี่ยชอบขนาดนั้นครับอืม
อืม จริงๆคิดว่าพอทุกวันนี้มันเป็นเป็นเหมือนเรื่องปกตินะคะในชีวิตประจำวันที่เราต้องซื้อของออนไลน์ใช้อีคอมเมิร์ซมากขึ้น
อ่าฮะ ใช่ครับ อ่าฮะ
แต่ในฐานะแพลตฟอร์มเองเนี่ยอย่างประบอกมาอยู่กับ
อืม
Lazada มา เก้า ปีนะคะ
ครับ
Lazada เองเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกอีคอมเมิร์ซในประเทศไทย
อืม อ่าฮะ
แต่จริงๆบริษัทเนี่ยก็อายุเพิ่งครบ สิบสาม ปีไปเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาแค่
อ๋อ
สิบสาม ปีแต่ evolution นี่คือมาไกลมากนะคะตั้งแต่การที่เรา
ใช่ อืม
เริ่มวันแรกเนี่ยสิ่งที่เราทำเอ่อขายของไม่กี่ชิ้นเนี่ยแต่ว่าต้องมี
ครับ อ่าฮะ
cash on delivery ณวันนั้นไม่มีใครกล้าที่จะซื้อของออนไลน์
อ่า อืม จริง
เราก็ต้องทำ cash on delivery
อ๋อ
ไม่ไม่ถูกโกงไม่ต้องโอนเงินมาสั่งซื้อ
อา อ่าฮะ
ไปส่งของเห็นของก่อนค่อยจ่ายเงินเพื่อความสบายใจ
ครับ แล้วค่อยจ่าย อื
เอ่อมาอีกช่วงนึงก็อาจจะเป็นช่วงที่เอ่อเราทำ
ม
research เรารู้สึกว่าลูกค้ามองหาค่าส่งที่จะส่งฟรีหรืออะไรเงี้ยที่จะอยากซื้อมากขึ้นอ่ะเราก็ทำโปรโมชั่น
อ่าฮะ อืม
จัดส่งฟรีแต่ตอนนี้มันมาไกลกว่านั้นเยอะมากนะคะส่งฟรีไม่พอต้องส่งเร็ว
อืม ครับ เราเร็วอ๋อ
อย่างปัจจุบันข้อได้เปรียบของ
อือฮึ
Lazada คือเรามี
อือฮึ
in-house logistics ด้วยอะนะคะคือเราทำกับ
ครับอืม
in-house logistics ตัวเอง Lazada Express
อือ ฮึ นะฮะ
แล้วก็ work กับเอ่อ logistics partner หลักๆในประเทศแต่ทุกวันนี้
อ่าฮะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคำสั่งซื้อในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะส่งในวันถัดมานะคะ
เหรอฮะ
แล้วก็ในสองวันสำหรับต่างจังหวัดแต่คือมันก็มี
อ๋อ
evolution ที่เราเอง
ครับ
ในฐานะแพลตฟอร์มเนี่ย
อือฮึ
ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะความคาดหวังของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ย
อืม อ่าฮะ ครับ
ก็เพิ่มขึ้นมหาศาลนะคะ
อา
จะส่ง ฟรีไม่พอส่งเร็วไม่พอเราก็ต้องมาดูเรื่อง
อือฮึ
post sale service
ครับ
การตอบแชทให้เร็วขึ้นจากผู้ขายทำยังไงเราก็มีใช้
อือฮึ
เอ ไอ
อา
หรือว่า การส่งคืน
อ่าฮะ
คืนสินค้าคืนเงิน
ครับอืม
วันนี้สินค้าอย่าง LazMall ถ้าเป็นแบรนด์นะคะ
อ่าฮะ
สามารถเปลี่ยนใจได้ถึงยาวถึง สามสิบ วัน
โอ้โห
แล้วก็ส่งคืนฟรี
ส่งฟรีอีกต่างหาก
กดรถ ขนส่งเรามารับถึงบ้านฟรีค่ะใช่
ถึงบ้านอีกต่างหากโอ้นี่คือเป็นพัฒนาการใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็มีการ adapt ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งทั้งแพลตฟอร์ม
อืม
ทั้งผู้ขาย
อ่าฮะ
ทั้งผู้บริโภค เพราะฉะนั้น
ครับ
ในเมื่อเรามีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
อืมอืม
ก็คิดว่าประสบการณ์การช้อปปิ้งของผู้ขายเนี่ยก็แน่นอนดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ อืม
แล้วเราก็พยายาม adapt ตามความคาดหวังของตลาด
ที่แน่นอนครับถ้าจะถ้าถ้าเราจะแบ่งลักษณะโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นทั้ง Lazada ผู้ซื้อแล้วก็ Supplier
อ่าค่ะ
เราดูฝั่งของ Lazada ก่อน มาตั้งทศวรรษเศษๆมีกำไรแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือฐานะในประเทศไทยนะคะ ที่เราทำธุรกิจมาในประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มกำไรประมาณ
อืม
สาม ปีที่แล้วนะคะ แต่เพิ่งเริ่มทำมา
อ๋อ
สิบ ปีขาดทุนนะคะ
อ่าฮะอืม
เริ่มกำไรนิดหน่อย สาม ปีที่แล้ว
ครับ
แต่ว่า as a group หก ประเทศเนี่ย เราเพิ่งกำไรครั้งแรกในรอบ
อืม
สิบสอง ปีเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา
โอ
แต่อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งข้อที่จริงๆเอ่อ
้ อ่าฮะ
market perception หรือตลาดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไป คือมองเน้นถึงความยั่งยืน
อืม
เราสามารถมา invest มากขึ้นในแง่ของเทคโนโลยี infrastructure
อ่าฮะ
การใช้ เอ ไอ ต่างๆเข้ามานะคะ
อืม
ฝั่งผู้ขายเองก็แน่นอนเอ่อมีช่องทางในการขายที่ที่ยั่งยืนและ long term แล้วกันค่ะ แล้วเราก็พัฒนาเครื่องมือต่างๆทำให้เขาเติบโตได้เรื่อยๆ
อ่าใช่ ครับ
ทำให้การขายของออนไลน์มันเป็นอะไรที่ที่ง่ายไม่ต้องใช้
ง่ายขึ้น
effort เยอะมาก
และนั่นก็หมายความว่าทางผู้ค้าซัพพลายเออร์ก็เข้ามาอยู่กับเรามีจำนวน growth เติบโตขึ้นต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
คือแน่นอนด้วยด้วยการเติบโตเลเวลนี้มันก็ attract ทั้งผู้ซื้อเองนะคะที่มา
ครับ
แต่ผู้ขายเองจำนวนก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อย่างจริงๆ
อ่า
ปัจจุบัน Lazada เองเนี่ย
เป็นไงฮะ
ผู้ขายที่ active ต่อเดือนเป็นหลักหลายแสนรายนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆ เราพูดถึงไม่ใช่แค่แบรนด์ แต่ว่าเราพยายามจะสนับสนุนการเติบโตของ เอส เอ็ม อี ไทย ผู้ประกอบการไทย
ครับ
ร้านค้ารายย่อยต่างๆ ซึ่งเห็นผลได้ชัดมากในฐานะที่ปอมทำ Lazada ฝั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
commercial เองช่วงโควิดนะคะ
อ่ะเป็นไงฮะ
ก็จะชัดมากว่า อันนี้จริงๆ คือช่องทางไม่กี่ช่องทางที่ทำให้เขามีรายได้
จริงอืม
ในผู้ประกอบการเล็กๆนะคะ
ครับอืม
ที่ไม่สามารถเปิดหน้าร้านได้เนี่ยออนไลน์คือคือช่องทางเติบโต
อ๋อ
แล้วก็อาจจะเป็น
อ่าฮะ
ช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะในการ
อืม
ก้าวกระโดด
ครับ
ในแง่ของการเติบโตของตัวแพลตฟอร์มเองด้วยนะคะเพราะว่า
อืม แพลตฟอร์มด้วยใช่ไหมฮะอืม
คนก็หันมาซื้อออนไลน์เยอะขึ้น
ครับอืม
ในช่วงโควิดก้าวกระโดดมาก แต่หลังจากนั้นด้วยประสบการณ์ที่
ฮะฮะ อืม
ยังดีอยู่
อืม
สินค้าที่หลากหลายครอบคลุม
อืม
ก็ทำให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง double digit มาเรื่อยๆ
ครับ แน่นอนมาถึงผู้ซื้อ เห็นผู้ซื้อเนี่ยเติบโตมากน้อยแค่ไหนครับบนแพลตฟอร์มของ Lazada
มากมากๆค่ะและอย่างที่บอกมากจนเราติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะในแง่ของสัดส่วนของประชาชนที่ประชากรที่
เออ โอ้เหลือเชื่อเลยนะ ครับ
ที่ช้อปปิ้งออนไลน์
อืมอืม
เออมันก็จะมีสถิติที่น่าสนใจในบางหมวดหมู่สินค้าที่มาแรงเป็นพิเศษนะคะอย่าง
ครับ ฮะ
แฟชั่นอย่างเงี้ยเติบโตเร็วมากออนไลน์คนเริ่มซื้อสินค้าแฟชั่นมากขึ้น
เป็นไงฮะ อืม ครับ
growth rate ของแฟชั่นเนี่ยปีนี้น่าจะโตประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โห
หรืออย่างเอ่อ beauty นะคะความสวยความงามเป็นอีกหนึ่งหมวดหมู่ที่น่าสนใจเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจากเอ่อ
ครับ อืม
data ที่เขาทำมานะคะคือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ช็อปสินค้า beauty เนี่ยซื้อออนไลน์
ดังนั้นเองพอคุณบอลต้องขึ้นมาต่อจะต้องเป็นแม่ทัพเบอร์หนึ่งของ Lazada เลยนะและจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะต้องวางแผนการแข่งขันที่ทำให้ Lazada เนี่ยโตได้มากกว่านี้อีกอะไรคือนโยบายแล้วก็กลยุทธ์ที่วางเอาไว้ครับ
คือจริงๆเป้าหมายหลักของ Lazada เนี่ยตั้งแต่ย้อนไป สิบสาม ปีที่แล้วไม่เคยเปลี่ยน
อ่าฮะ
คือเราพยายามขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยผ่าน e-commerce นะคะ ก็แน่นอนเราให้ความสำคัญกับการเติบโตศักยภาพในการขายของของผู้ขายของผู้ประกอบการไทยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเครื่องมือต่างๆ
อ่าฮะ
Dashboard Solution การวิเคราะห์ธุรกิจให้กับผู้ขาย
ครับ
real time นะคะ ดูได้หมดใครเข้ามาดูสินค้าสินค้าตัวไหนซื้อไหมไม่ซื้อ
อืม อ่าฮะ
ราคาควรเป็นยังไงควรเล่นโปรโมชั่นยังไง
อ่าฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เราให้กับผู้ขายนะคะแล้วเราก็มีการทำ
อืม
training อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ทั้งออนไลน์วิดีโอ
อืม
มีคลังข้อมูลเรียกว่า Lazada University นะคะ
อ่า
แล้วก็มีทำงานร่วมกับภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน
อ่าฮะ
ในส่วนของเรียกว่ากลยุทธ์ละกันปอมว่ามีมีสาม
ใช่ครับ
สามหมวดหมู่หลักๆ
อืมฮึ อืมฮึ
อันแรกเลยคือแน่นอนโปรโมชั่นและราคาเนี่ยสำคัญสำหรับผู้บริโภค แต่มากไปกว่านั้นเนี่ยจริงๆทุกวันนี้ผู้บริโภคหาของที่ถูกใจตรงต่อ
ความต้องการ
ค่อนข้าง personalize นะคะใช่ตรงกับความต้องการ
อ่า อ่าฮะ
ก็ต้องหลากหลายแล้วก็ต้องครอบคลุม
อืม
แล้วก็ต้องเจาะจงเฉพาะหมู่อีกเพราะฉะนั้นก็ก็มีหลายอย่างที่ที่เราทำนะคะ
จริง
เรื่องของ LazMall แน่นอนเป็นอะไรที่เราก็ค่อนข้าง
LazMall อืม
บิว
อืม
ภาพตรงนี้มานาน เป็นผู้นำในฝั่งของ authenticity นะคะ
อ่า
สินค้าแบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีโดยแท็ก LazMall
อ๋อ
แล้วเราก็ยังคงมีแบรนด์
อืม
ชั้นนำระดับโลกนะคะที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในหมวดหมู่สินค้าอื่นก็จะมีพวก Last Look Last Beauty เราจัดแคมเปญให้ผู้ประกอบการ
อืม
แต่ละหมวดหมู่เนี่ยได้มีโอกาสในการขายมากยิ่งขึ้น
ครับอืม
มีเปิดตัว LazMart
อ่า
เป็นออนไลน์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะตอนนี้เราก็มีไม่ใช่แค่ของแห้ง
เหรอฮะ อืม
มีมีของสด
เป็นของสดเข้าไปด้วย
ใช่
โอ้โหครับ
ค่ะก็จับมือกับกับ partner นะคะผู้ผู้ขายค่ะ
อืมฮึ อ่าฮะ
แล้วก็มีเอ่อ Last Travel
Last Travel ด้วยอืม
ทุกวันนี้ก็จะมี โรงแรมตั๋วเครื่องบินที่สามารถจองกับ
อืมฮึ
Lazada ได้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
อ๋อ
คือเราพยายามที่จะขยาย หมวดหมู่สินค้าแล้วกัน แล้วก็ความหลากหลายให้กับผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้คือคืออันแรกเลยที่เป็นปัจจัยหลัก แล้วก็แน่นอนมีฟีเจอร์ต่างๆ มีบริการอย่างเช่น จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีบริการติดตั้ง
โอ้
ซื้อของราคาแพงซื้อมือถือเรามีประกันมอบให้ก็จริงๆคือ
อืม
service ต่างๆ ที่ทำให้มัน seamless เทียบกับออฟไลน์
คืออย่างกลยุทธ์กับนโยบายที่คุณปอมพูดถึงอย่างเงี้ยแสดงว่าฐานหรือ user ผู้ใช้ของ Lazada ในไทยเราจะวัดผลยังไงครับว่าจะ growth ขึ้นไปยังไงจากนโยบายและกลยุทธ์แบบนี้
คือแน่นอนทุกอย่างที่เราทำมันออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเราเราเราวัดค่าได้หมดว่าการเติบโตเป็นยังไง ลูกค้าสนใจหมวดหมู่ไหน แล้วเราก็จะนำข้อมูลนี้มาพัฒนาทำ
อ่าฮะ
แคมเปญอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็เอาเทรนด์ต่างๆเนี่ยมาแชร์กับผู้ขายด้วยว่าอะไรค่อนข้างขายดีแนะนำให้หาอะไรเตรียมไว้อะไรที่มี
อ่าฮะ
seasonality effect นะคะจริงๆแคมเปญเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งเป็นอย่างที่สองกลยุทธ์ที่สำคัญ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เป็นเป็นใจความสำคัญเลยแหละของของ e-commerce ในฐานะแพลตฟอร์ม คือเราเริ่มบุกตลาดเนี่ยด้วยการจัด สิบเอ็ด สิบเอ็ด
โอ้นี่เป็นตำนาน
คือทุกวันนี้ทุกวันนี้ทุกคนพูดถึง
<laughs> ใช่
ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดแต่จริงๆนะวันนั้นเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
Lazada เป็นคนเริ่มเริ่ม สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ทำได้อย่างดีมากจนทุกวันนี้เราก็ยัง
อืม
keep ความเป็นเมกะแคมเปญ
อ๋อ
แน่นอนลูกค้าก็จะรู้ว่า
อ่าฮะ
ราคาโปรโมชั่นมาแรงแน่นอน เราก็พยายามจะสนับสนุนผู้บริโภคนะคะให้ใช้จ่ายได้อย่างคุ้มค่า
ครับ
ส่วนผู้ขายจริงๆก็แน่นอนเป็นโอกาสทองในการขายทุกครั้งที่จัดแคมเปญ
เหรอฮะ
อย่างแบรนด์ชั้นนำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ยอดขาย โตเกินสิบเท่าของวันปกติ
เวลามีโปรโมชั่นแคมเปญดังๆเกินสิบเท่ากว่าปกตินะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ เกินสิบเท่า ทั้งเรื่องของ
อืม
ผู้บริโภค traffic ที่ไหลมาในวันนั้นนะคะ
ครับอืม
แล้วก็อัตราในการสั่งซื้อเนี่ยก็เยอะขึ้นมากๆ
อ่าฮะ ครับ
กลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยคงเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะใน infrastructure เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
คือ อ่าการลงทุน
เพราะว่าจริงๆ
ครับ
การจะเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่แข็งแรงได้เนี่ยคือ ecosystem ต้องแข็งแรงที่ครอบคลุม
ถูก
เอื้อต่อ e-com ก็คือเรื่องของ logistics
อ่า
เรื่องของ payment นะคะอันนี้สำคัญ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเช่น เอ ไอ เพราะฉะนั้นเรามีการใช้การลงทุนนะคะพัฒนาระบบเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง จริงๆ ฝั่งผู้ซื้อที่ชัดเจนมากนะคะคือการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เช่นตัว virtual try on เราใช้สำหรับหมวดหมู่สินค้าความงามนะคะ
อ่า
beauty ก็มีการจับมือกับ partner ผู้ขายแบรนด์ดัง
อ่าฮะ
อย่างเช่นการทดลองลิปสติกเนี่ยค่ะก็จะใช้เทคโนโลยี เอ อาร์
อื
เข้ามาทาบสีลิปสติกดูก่อนหน้าสีนี้เข้ากับเราไหมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือว่า
ม อ่าฮะ
try my home คือสินค้าหมวดหมู่เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็กดที่สินค้าเอากล้องเราไปทาบ ดูว่าโซฟาสีเนี้ย
อ่าฮะ
เข้ากับโทนบ้านห้องเราไหมก่อนที่จะตัดสิน้ใจซื้อ
ห้องเราไหม โอ อ่าฮะ
ส่วนฝั่งผู้ขายเนี่ยก็จะมีนำร่องในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ
อืมฮึ
เช่นการช่วยตอบแชทบอท
อ่
นะคะ
ครับ
หรือว่าการมา modify ปรับปรุงรูปภาพ
อืม
อธิบายสินค้า ซึ่งอัตราการสั่งซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
จากการที่ใช้ เอไอ
โอ้โหนึกไปถึงคนที่รีวิวสินค้า
ค่ะ
ต่อไปจะเป็น เอ ไอ ใช่ไหมฮะ
จริงๆ รีวิวสินค้าเนี่ยสิ่งที่เราทำตอนเนี้ยคือต้องเป็นผู้บริโภคจริงอยู่นะคะเพราะว่าเราก็ต้องการ
ใช่ไหมอ่าอ่า
real feedback จาก user แต่สิ่งที่เราเอา
ถูกต้องใช่ครับ
เอ ไอ มาใช้แล้วทำมานานแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
คือการตั้ง ask the buyer
คือ
คือเวลาสมมุติคุณบัญชาซื้อสินค้าหาซื้อแล้ว
อ่ะผมซื้ออ่า
ระบบก็จะส่งไปบอกว่าสมมุติว่าเป็นสินค้าแฟชั่น
อ่า
ขนาดพอดีไหมตรงไหม
สูทตัวหนึ่ง อ่า
ตัดเย็บเป็นอย่างไร เราจะตั้ง prompt questions เพื่อทำให้แบบคุณบัญชาเห็นแล้วรู้สึกว่า
โอ้
โอเค รู้ว่าอยากจะรีวิวในแง่ไหน
อ่าฮะ
ซึ่งอันเนี้ย generate review ให้กับ ผู้บริโภคเนี่ยเกินล้านรีวิวแล้วนะคะ
เกินล้านรีวิว
จากการที่เราเอา เอ ไอ มาตั้งคำถาม
โอ้เหรอฮะ
ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าโอเคอยากจะรีวิวสินค้าก็ช่วยคนอื่นๆ
เออ อ่าฮะ
ช่วยผู้บริโภคอื่นๆ
ครับ
ในการตัดสินใจในการสั่งซื้อมากขึ้นนะคะ
อ่าเป็นการรีวิวจาก user จริงเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
จากคนซื้อจริงเลย ไม่ใช่ว่าเป็นอ่า marketing งั้นแสดงว่าคุณป๊อปก็คงมั่นใจว่า active user ของ Lazada ในไทยน่าจะโตขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ครับจากปัจจุบันอย่างเงี้ย
จริงๆก็หลายล้านรายเกือบจะครบทั้งประชากรประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึง active user เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจริงๆ
ครับ
ในเชิงกลยุทธ์การตลาดเนี่ยเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ อืม
ช่วงแรกที่ปอมอยู่ Lazada เข้ามาสมัยปี สองพันสิบหก ถึง
ครับ
let's say ก่อนโควิดเนี่ยเราจะโฟกัสเรื่อง
อ่าฮะ
acquisition
อ่าฮะ
การขยายฐานลูกค้าแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเน้นเรื่อง
อืม
acquisition แล้วแต่พูดถึงเรื่อง
ครับ
engagement ทำยังไงให้ฐานลูกค้าที่เรามีอยู่เนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้นกับแพลตฟอร์ม
อืม
ทำยังไงให้ประสบการณ์ดีขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ๆ การใช้ เอ ไอ ใช้เอ
ได้เลย
อาร์ใช้ วี อาร์ เข้ามา
อ่าฮะ
experience ในการจัดส่งในการคืนสินค้าทำให้ดีขึ้นเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมันคือการมีส่วนร่วม
ครับ อ่าฮะ
หรือแม้แต่ gamification ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราทำ
อ่าฮะ
คือลูกค้ามาช็อปบน Lazada แต่ทำยังไงให้เขามีความสนุกมากขึ้น
อืม
engage กับแพลตฟอร์มมากขึ้น ปัจจุบันเรามีคนเล่นเกมใน Lazada ต่อวันเนี่ยเกินล้านคนนะคะ
โอ้โห
แล้วก็กว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมาทุกวัน
กลับมาเล่นทุกวัน
เพราะฉะนั้น
อือหือ
การความสนุกสนานหรือ engagement ที่ที่เราเนี่ยมันคือการมีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์ม
อ่า
แล้วเขาก็จะกลายเป็น
ครับ
loyal user คอยกลับมาซื้อเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่เราก็ต้องพัฒนาเรื่องของหมวดหมู่สินค้าความครบครัน
อ่าฮะ ใช่
part อื่นๆไปด้วยนะคะ คือเราก็จะมีการใช้
โอ้โห
เอ ไอ อยู่เรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนยัง
อือฮึ อือฮึ
ลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อช่วยเติบโตศักยภาพในการขายของผู้ขาย
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์สำหรับผู้ซื้อ
ฮะอย่างนี้การแข่งขันที่ Lazada วางเป้าไว้ขนาดเนี้ยคนอื่นๆที่แบรนด์อื่นๆที่เป็น E-commerce เนี่ยฮะการแข่งขันจะไม่รุนแรงขึ้นมากเลยเหรอครับ
จริงๆต้องบอกว่าในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างดุเดือดนะคะ
ใช่
ในตลาดของ อีคอมเมิร์ซแต่มุมมองของปอมจริงๆคนที่ได้
อ่าฮะ
benefit สูงสุดเนี่ย
อ่าฮะ
คือผู้บริโภค
อื
คือทุกแพลตฟอร์มพยายามแข่งกันเพื่อ
ครับ
offer discount ที่เยอะที่สุดประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค เพราะฉะนั้นจริงๆ
อ่าฮะ
เป็นการดีที่ผู้บริโภคเนี่ยได้ได้ผลประโยชน์เต็มที่อย่างแน่นอน
ครับ
แล้วก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมตลาดเติบโตอย่างมากนะคะเพราะเพราะเวลาการแข่งขันค่อนข้างสูงเนี่ย
อ่าฮะ อืม ใช่
ความคุ้มค่ามาแน่นอนสำหรับผู้บริโภคความครบครันของสินค้าความคุ้มค่าของราคาก็ช่วยดันเศรษฐกิจให้เติบโตมากขึ้นนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับอืม
ในขณะเดียวกันก็เรียกว่าเป็นแรงกระตุ้นหรือกันสำหรับแพลตฟอร์มอย่าง Lazada เองที่
อืม อืม อ่าฮะ
โอเคเราต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
โอ
เทคโนโลยี infrastructure เอ
้
ไอ payment
ครับ
ก็มี new release มาตลอดนะคะ
อ๋อ ฮะแต่ว่าพอเรามองในอาเซียนเนี่ยมันก็มีประเทศอื่นที่แบบโอ้พลเมืองเขาก็เยอะนะประชากรเขาก็มากอย่างอินโดนีเซียหรือแม้แต่ตอนนี้เศรษฐกิจที่เขากำลังโตมากอย่างเวียดนามเนี่ยตอนนี้คุณปองมองอย่างไงครับว่าเราเนี่ยแข่งขันในด้านอื่นๆได้อีกไหมหรือโดยเฉพาะทางด้านอีคอมเราจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมเมื่อเทียบกับอย่างเช่นอินโดหรือเวียดนาม
ค่ะ อืมค่ะ จริงๆ เวียดนามกับไทยเนี่ยเอ่อ growth rate หรืออัตราการเติบโตเนี่ยสูสีกันนะคะ double digit พอๆกัน
อ๋อเหรอ ฮะ อ่า
คือเราอาจจะมองว่าภาพเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยค่อนข้างดีเนาะ
ใช่อืม
แต่จริงๆในในภาคของ digital economy ใน
อืม
part ของ e-com เนี่ย
อ่าฮะ
เราโตสูสีกันเลยนะคะ double digit ทั้งคู่
เลอ โอ้ครับอืม
ค่ะ แล้วก็จริงๆในฝั่งของเอ่อการเป็นแบรนด์ในการเติบโตค่อนข้างดี
อ่าฮะ
ในประเทศไทย
ครับ
ในฝั่งของอินโดคิดว่า
อืม
ภาพตลาดเขาอาจจะแตกต่างกับไทยนิดนึงคือตลาดใหญ่มาก
ครับ
โอกาสเยอะมากแต่ว่าจริงๆเอ่อเอ่อ
อืม
purchasing power
อ่า
กำลังในการจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะต่างจากจากประเทศไทยนิดนึง คือของที่ซื้อออนไลน์เขาอาจจะเอ่อบิวมาเป็น
อ๋อ
basket size ที่ที่ต่ำกว่านิดนึง แต่ซื้อเยอะจับจ่ายเยอะ
อ่า
หรือว่าการที่มีsuper
อ่า
app
ครับ
ที่ค่อนข้างเยอะกว่าในอินโด
อืม
เพราะว่าอาจจะด้วยเอ่อ
อืม
รถติดมากเอ่อ
<laughs> ใช่
ความ challenge ต่างๆนะคะในการใช้ชีวิตที่อินโดอ่าอันนั้นก็อาจจะมีข้อได้เปรียบตรงนั้น
อืม ครับ อ่าฮะ อื
แต่ประเทศไทยเนี่ยเรายังมองว่า
ม ครับ
คนเราเนี่ยตอนนี้ให้ความคุ้นเคยเคยชินการซื้อออนไลน์เป็นเรื่อง
อืม
ปกติเป็นกิจวัตรประจำวัน
ปกติไปแล้ว <laughs> ครับ
แล้วก็จริงๆ อย่าง Lazada เองเราขายของเนี่ยของแบรนด์ของมีมูลค่าหน่อยของแพงได้
อืม อืม ครับ
เนื่องจาก
อืม
สิบ ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา build ความความเชื่อใจนะคะ
อ่าฮะ ครับ
trust ได้ trust กับผู้บริโภคที่กล้าที่จะซื้อของมีแบรนด์ของแพงหน่อย
อืม อ่าฮะ อ๋อ
จับจ่ายใช้สอยบนแพลตฟอร์ม Lazada
อ่านั้นจากตรงนี้ก็แสดงว่าในแง่ของงานหลังบ้านของ Lazada ก็จะต้องมีคนเก่งๆด้าน E-commerce คนที่มีประสบการณ์สูงด้าน E-commerce เนี่ยมันก็เป็นโอกาสหนึ่งในการพัฒนาคนเหล่านี้ของคนไทยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้ทำยังไงครับ
แน่นอนคือจริงๆ วันแรกที่ที่เข้ามา Lazada ย้อนไป สิบ ปีที่แล้ว หลายคนเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องออนไลน์นะคะ แต่เราก็ต้องขวนขวายค้นคว้าจากจากเมืองจีนจากในฝั่งของยุโรปทำมาเป็นยังไง
ใช่ อ่า ครับ
แต่ก็adapt ยังไงให้มันสนุกและเข้ากับพฤติกรรมของคนไทยของผู้บริโภค
อืม ครับ อ่าฮะ
เออแล้วจริงๆ ต้องเรียกว่าอย่างบริษัท Lazada เองเนี่ยเรารับเเด็กจบใหม่หรือจริงๆ working age เราค่อนข้างยังเด็กอยู่นะคะก็
อ๋อเหรอฮะ
น้องๆในทีม average age อยู่ประมาณอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด เจ็ด ยี่สิบแปด
จริงอ่ะ
อ่าแล้วเราก็ค่อยๆ groom เหมือนเรียกว่าเป็นเป็นโรงเรียนแล้วกันค่ะที่ค่อยๆสอน
โอ้โห อ่าฮะ
groom แล้วก็ผลิตคนที่อยู่ในวงการ
อืม ครับ
ดิจิตอลในวงการอีคอมเมิร์ซนะคะใช่
อีคอมเมิร์ซอ่าฮะโอ้
เรามองว่าเราเป็นแพลตฟอร์มที่เติบโตคู่กันไปกับคู่ขายนะคะก็คือพวก
อืม ครับ
แบรนด์ผู้ประกอบการไทย
อืม
เอส เอ็ม อีต่างๆ
อืม
เพราะในทุกก้าวของการเติบโตเนี่ย
อืม ครับ
มันคือการที่เราพยายามผลักดัน
อืม
partner
อืม
ให้ทำธุรกิจออนไลน์ได้ง่ายขึ้นมี tools ใหม่ๆมีเทคโนโลยีมี
ครับ อืม
เอ ไอ มาช่วย
อ่าฮะ
ลด แรงงานหรือ operation ที่ต้องทำที่มันซับซ้อนให้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม ครับอืมโอ้
เพราะคิดว่าเป็นเป็น ecosystem ที่ทำยังไงให้เรา
อ่าฮะ
build infrastructure ที่แข็งแรงเพื่อที่ทุกฝั่งเนี่ยเติบโตไปได้ด้วยกัน
อืม อืม ก็เป็นว่าได้ประโยชน์ทุกฝ่ายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลคนไทยที่เก่งๆรุ่นใหม่ๆก็จะมีโอกาสทำงานกับบริษัทขนาดใหญ่อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็จะมาถึงจุดในที่สุดว่า ในฐานะที่คุณปอมเองขึ้นมาเป็นระดับ ซี อี โอ ละถ้ามองส่วนตัวนะฮะ การได้ทำงานกับบริษัทขนาดใหญ่ชั้นนำข้ามชาติอยู่ในเทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะ ความสำเร็จมันถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยัง
คิดว่าที่อยู่มาได้ค่อนข้างนานกับบริษัทเนี่ยรู้สึกว่าเพราะหนึ่งเราเชื่อว่ามันตรงกับ personal value ของตัวเอง
อ่าฮะ
คือเราทำงานในธุรกิจเนี่ยใน e-commerce เนี่ยไม่ได้เพียงเพื่อยอดขายหรือเพื่อกำไรบริษัทนะคะ
อืม อ่า ครับ
แต่คือเราเชื่อว่า
อืม
แพลตฟอร์ม Lazada เนี่ย
อืม
ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อย เอสเอ็มอี
อืม
เนี่ยมีโอกาสในการเติบโต
อืม
เราช่วยผลักดันเศรษฐกิจ
ครับ
ในประเทศไทย เพราะว่าเนี่ยคือจริงๆคือ
อ่าฮะ
core values หรือทำให้ได้อยู่มาด้วยกัน
อืม อ่าฮะ
ถามว่าถึงจุดที่ประสบความสำเร็จหรือยัง คือจริงๆ
อืม
e-commerce เรามาไกลมากจากสตาร์ทอัพทุกวันนี้ถามว่าเราใหญ่เป็น corporate หรือยังก็ยังนะคะ ทุกๆวันมันก็ยังเข้าออฟฟิศทุกวันเจอน้องๆเจอทีม
อ๋อ เออ
ยังต้อง brainstorm ทำอะไรใหม่ๆทุกปีต้องมีฟีเจอร์ใหม่
อ่าฮะ
มีการจัดแคมเปญใหม่ อย่างล่าสุด mega campaign run มา สิบสาม
อ่ะอย่างเงี้ยอืม
สิบสาม ปีแล้วแต่เราก็มีการปรับจากเริ่มเที่ยงคืนปีที่แล้วปรับเป็นเริ่มจากสองทุ่ม
อืม อืม โอ้
อ่า capture ตลาดกลุ่มใหม่ๆ
อ่าฮะ
คนนอนเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อืม
หรือก็จะมีการปรับตัวอยู่เรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นปอมมองว่ามันคือความสนุก
ครับ
มันคือความท้าทายที่ยังต้องต้องทำกันไปต่อ
อ่าฮะ
เรายังมีโอกาสนะคะ
ครับอืม
แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโต
อืม
อีกอีกไกลเลย
อืม
แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี
อืม
มี infrastructure ต่างๆ ที่เรียนรู้ได้จากอย่างบริษัทแม่อาลีบาบาเอง
ครับ
หรือว่า
อืม
คู่แข่งนะคะ
อืม
ในภูมิภาคอื่นด้วยที่ที่ที่เราเรียนรู้ได้
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
สำหรับปอมส่วนตัว
อ่าฮะ
และตลาดอีคอมเมิร์ซเองเนี่ย
อืม
อีกยาวไกลค่ะ
อีกอย่างไกล
อีกยาวไกล
นะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยแล้วก็หลายคนอยากจะเป็นนักบริหารมืออาชีพอยากคนอยากหลายคนอยากจะทำงานพวกบริษัทขนาดใหญ่อย่างเงี้ยคุณปอมพอจะบอกได้ไหมครับว่าถ้าจะประสบความสำเร็จหรือมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ย มันมีหลักอะไรที่สำคัญบ้าง
ปอมอย่างแรกเลยเนี่ย คือกล้าที่จะลองนะคะเพราะในวันที่จริงๆ
อ่าฮะ
ปอมเรียนจบใหม่เนี่ยต้องเกริ่นกลับไปว่าทำงานสายแบงค์นะคะ
อ๋อ
ทำงาน investment banking ทำสาย
อ๋อ
finance
อ๋อ
แล้วก็ รู้สึกว่าเออ อีคอมเมิร์ซดูค่อนข้างน่าสนใจ ไม่เกี่ยวอะไรกับสาย finance เกี่ยวกับงานที่เราทำเลย
ไม่เกี่ยวเลย
แต่ว่า
ครับ
เป็นอะไรที่ที่ดูน่าสนใจมีโอกาสในการเติบโต
อืม
ณวันนั้นที่ที่ที่ดูรู้สึกว่าน่าจะช่วยผู้ประกอบการไทยได้
อืม อืม
วันนั้นเป็น no name นะคะ เป็นสตาร์ทอัพ
โอ้
อาจจะไม่ขนาด no name มีคนรู้จักบ้าง สองพันสิบหก แต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้แน่นอน มันคือกล้าที่จะกล้าที่จะลอง
อ่าฮะ กล้าที่จะลอง
กล้าที่จะออกจากงานย้ายมาจับ
โอ้
ตรงนี้ หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามีไอเดีย
อืม
แม้ว่าตำแหน่งเราอาจจะเล็กเนี่ยแต่เราต้องกล้าที่จะพูดมันออกมา
ครับ
แชร์ไอเดียอยากจะนำเสนอ อยากจะ discuss
อ่าฮะ
อ่าปองว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วทุกวันนี้ในฐานะผู้บริหารองค์กรเนี่ยโดยเฉพาะ
ครับ อืม
Gen Z เราค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ใช่
เราก็จะพยายามที่จะ encourage ให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม
อ๋อ
ทำไงที่จะรับฟังความคิดเห็นน้องๆ
อืม
ทั้งเรื่องของปัญหาที่มี on the ground ทั้งไอเดียที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะแต่อีกอันที่ทำให้อยู่ได้ยาวอย่างที่ปอมบอกไปคือ
อ่าฮะ ครับอืม
น่าจะต้องหางานที่มันตรงกับ value ของเราว่าจริงๆเราให้ความสำคัญกับอะไร อะไรคือการทำงานแบบมีความหมายผมว่าอันนี้คือการที่ทำให้มันอยู่ได้นาน